อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน ก็บ่เช้าละเก้าโมงสิบโมงน่ะ
เศร้าเลยเก้าโมง
ตื่นมาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดการพ่อแม่พี่น้องก็เรียนเดินบ้านเดินเมือง
คลีนเฮือนคลีนซ่านก็
คลีนเฮือนคลีนซาน
เดินบ้านก็ไปคลีนนะยังหนาวอยู่
เดินบ้านยังออกบ่ได้พ่อแม่พี่น้องมันยังเย็นอยู่
ไปคลีน
ทางกลางคลีนกลางมันเฮือนสองชั้น ชั้นหนึ่งมันเป็น basement มามามาเข้ามากินนำกันญาติพี่น้อง สบายดีเพิ่นนะแม่
เอาแจวนำบ่
บ่บ่เอา เจ้าอยากก็เอามา
บ่
อืม
สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อได้อย่างมันนี้มีไม่หยิบบ่ย่อย
ส้มซีนนะพ่อแม่พี่น้อง
เขียบหมูบ
มันเป็นซีน่แห้ง
ได้เอาถุงยางกระดาษจักสิกรอบดูบ่ได้
ขอบคือกัน
เราต้องเอาถุงยางปิดมันจังกรอบตลอด อืมยังหยาบอยู่ กินอันเก่า อันเก่าอันใหม่ มันก็ทอดที่ เขียบหมู แกงมักต้นคือเก่า บ่เป็นหยัง ยังได้เด้ มากิน ฮ้อนบ่ตัวนี้ฮ้อนโพดบ่ อืม แซ่บได้หมากนี่ค่ะมัก เนาะ มันก็จะเอา ก็สิว่าอันนั้น อุ่นนะมันเย็นจักหน่อยจังจังมาตักมาให้มันเย็นหน่อยหนึ่งอ่อนได้มัน <laughs> กินบ่ได้มันขม <laughs> มาเลยลูกๆหลานๆ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทู มากินข้าวนำกันแต่เช้าเก้าโมง เอื้อน้องลูกหลานนั่นน่ะเป็นจุกจุกคน
ส้มซีนเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง อืม
นางนี้มันเฮ็ดเป็นเฮาก็บ่ได้เฮ็ดนำมัน บอกสูตรเฮาบ่ได้เฮ็ด มันเฮ็ดมันเฮ็ดใส่กระเป๋อ แล้วใส่ห่อ
ส้มกินยามฮ้อนครับ
กินชิ้นตากเพิ่นกินเด็ดเดียวเพิ่นก็อืมหวานหลายอันระวังแหน่เด้อ
กันบักพริกสดสดอยากสมัครละ
โอ้ย
ฮ้อนบ่ <laughs>
มันลวก มันห่อนทางใน
ตัวกระเป๋าเนอะ
นะมันอยู่ทางในบ่ทางนอกก็เย็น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 อย่างบัดกัดเด้อป้าโตชิ้นแห้งแดดเดียวอะนะเรามากินข้าวเจ้าเจ้าก็สิเบิดได้ละน้อยหนึ่งกินกับแกงจืดต้มจืดอืมกินน้ำกันซะเออแกงเขาอืมท่านได้โทรหาลูกสาว ตื่นแล้วบ่บ้านพักมันก็นอนสวยๆก็บ่เป็นหยังดอกบ้านพักที่นี่เพิ่นได้ไปงานสามวันน่ะเอาไปแล้วเป็นถ้วยเจ้าบ่แม่นถ้วยข้อย <laughs> หิวข้าวบ่
อืม
อยู่เรือนก็หิวข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
เรื่องทางนี้นี่ก็เดินไป
ตอน
อืม
ตัวนี้จะโนตกน้อยหนึ่งเพราะลายดินเนาะ
อืม
ฝนตกแล้วก็สโนตกน้อยหนึ่งเพราะลายดินพี่น้องพอดีเมินเนี่ยว่าซะก็สิเบิดแล้วบ่นั่นแหละออกมาอยู่น้อยหนึ่งเนาะ
อืม
ปีนี้เห็นบ่มีลายเนาะสโนนะต้นบาดลาก็บ่จักเดือนสองเดือนสามเดือนสี่ยังมีอยู่
ยามแลงใกล้สิออกมาโอ้ยเดี๋ยวเบิ่งต้นไม้ต้นต้นตอกใบไม้ปลงใหม่เขียวงาม ชุ่มเย็น มักกับอยู่ธรรมชาติขะหน่อยม่วนเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้ก็มีความสุข
แคบหมูกรอบๆจักหน่อยมันก็เคี้ยวบ่ยากดอก
อืมกินส้มต้องกัดหมกพริกดิบใส่
เอามาของเฮาอะ
อืม
เอาพริกเอามาของเฮาอะ
อืม
แม่นั่นเนาะเขาเผ็ดแห้งนะฮะนะ
ไป
เมีย
อืม
นั่นน่ะโหเรากินเผ็ด
อืมมักเผ็ด
มักเผ็ดขนาดนี่แหละก็เลยแข็งแรงดีบักพริกยามหนาวมันสิแพงเด้
อืม
สองสามหน่วยนี่ก็เขาขายเป็นพาวได้พาวหนึ่งมันสี่ห้าดอลว่านะ
อืม
ขายแพงพอมันนั่นไปซื้อตลาดมันดินเออบ่แม่นตลาดแม็กอะนะสองสามหน่วยมันก็ยังสองดอลนะแพง
มันจะสม
โทษพี่น้องโทษหลายๆกินข้าว ในเฮือนน่ะก็มีแต่ตู้นี่ล่ะกินเผ็ดข่อยก็บ่ปานใดดอก คันหุงคันแกงก็ใส่สองสามหน่วยก็พอสองหน่วย
แกงกินขานนี่มึง
บ่
มันมักวะ
มันบ่ได้เอาข้าวเหนียวไปกินเออข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็แซ่บคือกัน
เอาชิ้นแห้งเลย กับแจ่วพอโหลดพอแล้ว มากินเอาเยอะแยะก็ไปกินกันละ บ่มีหยังดอกไปกินงานน่ะบ่แม่นจะกินกะละกะดอดอกมาเฮือนจั่งได้กินได้หลายพี่น้อง
บ่มีเวลาเนาะ
กินหน่อยหนึ่ง สองสามคำก็พอ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอืมส้มใส่กันกับตัวเปียก
มีเวลาสิกินปานนั้นดอก
อยู่เฮือนก็บ่ม่วนแหละพ่อแม่พี่น้อง
นั่นน่ะแม่คำเรา
ไปการหมู่คู่หลาย
แม่คำเราจังอยากไปงาน
อืม
<laughs> หาง่าย ไอ้หัวอยู่ตัวนี้กัน ไปงานน่ะมันสั่น <laughs> อยู่เฮือนผัวบ่อยู่เด้อ
อยู่อยู่อยู่ไสอยู่ไสก็มาพบกันในโรงงานแหละ <laughs>
ผัวบ่อยู่ <laughs> มันก็จะเป็นหัวบ่
อืม
พอปะเจ้าเราบ่อยากออก <laughs> แล้วเบิ่งคนอื่นมันก็
อยู่เฮือนก็ต้องมีแนวเฮ็ด
เด็กน้อยๆแงๆอยู่
บ่มีเวียกเฮ็ดมันก็บ่สร้างสิอยู่แล้วอยู่เฮือนครับ เราไปเฮ็ดเวียกเบิดทิศก็ได้เงิน <coughs> ม่วนนำได้เงิน
ป้าเจ้าแล้วว่าบ่อยากอยู่เฮือนแล้วว่าจะนอนเมื่อยแล้วว่าเฒ่ากว่าเก่าแล้วว่า แม่นความเล่าเลย ปานนั้นเจ้าก็หาแนวเฮ็ดนั่นแหละ
อืม
<laughs> เฮ็ดเขียบหมูขายเฮ็ดอันชิ้น อันนั้น ชิ้นแห้งขาย
อยู่เมืองฮ้อนใครอยู่ไปดินพิมพ์เก็ตวันเสาร์วันอาทิตย์มาคนเต็มพ่อแม่พี่น้อง จากไทยจากลาว จากอเมริกาจากแม็ก
อยู่บ่เป็นโตนั่นก็นะ
อืม
เฮาก็สิอยู่บ่ได้แล้วคันเฮาบ่หาแนวเฮ็ด อยู่บ่ได้ เฮาก็หาแนวเฮ็ดคือกันนั่นแหละ อยู่ได้ละบ่อยู่ดอก ว่าเคยเฮ็ดอยู่บ้านอยู่เรือนนี่มีแต่นอนนี่มาเบิ่งพักวีเกนนี่เด้ นอนจั่งใดก็คลีนเรือนจั่งใดก็ไปตลาดแค่นั้น มันก็บ่ม่วนอยู่ดี มันไปเล่นเรือนคนก็บ่ได้หมู่ก็ไปเฮ็ดงานตัวไปเล่นเรือนไผล่ะ แม่นตั่ว
หมู่ก็บ่มีเวลาลิ้นนำเฮาว่าซั่นซะ สู่คนสู่เฮ็ดงาน
เขาก็
บ่คืออยู่บ้านเฮา บ้านเฮาไปลิ้นนำกันสำบาย
โอ้ยเพราะว่าบ่มีเวียกอยู่บ้านเฮาเอาหยัง
แล้วเวียกแล้วการมาแล้วครับ
เฮ็ดข้าวใส่เหล้าแล้วก็กิน หาตะเกียนแขดกบมากินเท่านั้น
เข้าเต็มเล้านั่งเว้าก็คือ คือเพิ่นเว้านั่นน่ะ มีเว้า เห็นมีเว้าแบบใดก็คือเบิด
ไปอยู่บ้านก็อยู่บ่เป็นคือเก่าหั้นแหละเคยเฮ็ดน่ะ
อืม
จำเป็นได้หาคือเก่าหั้นแหละ เราเคยใช้เงิน เราบ่มีก็อยู่บ่ได้ แม่นตั่ว
อืม อยู่บ้านเฮาเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น มั่นยืน เฒ่ามาเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเหื่อ มันก็ออก ก็มีเหื่อมีแรง อยู่อเมริกานี่เฮากินหยังมันเหื่อบ่ออกพ่อแม่พี่น้อง มันบ่ได้แข่งแดดว่าซั่นซะเฮ็ดเวียกก็อยู่ในห้องแอร์ มาเฮือนกินร้อนก็แล่นเข้ามาในเฮือน อันนั้นแล้วเฮากินหยังมันอั่งในกระโตเฮาอะนะ เหื่ออันบ่ออกหั้นนะ <coughs> บ้านเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการนี่ห้วยยามเดือนสี่เดือนห้าปานอาบน้ำ นุ่งส่งนุ่งเสื้อใส่เปียกเบิดนะ มันร้อน อันนี้คนเฮามีเหื่อมีแฮง
เลือกตอน งามันบ่ติดก็ใช้ง่ายงาบ่หลายมันก็
อืม
ก็เฮ็ดกันทอด จีนหมูใส่งา
เบิ่งเอากล้วยกินก่อน โอ้ยไม่อยาก
เนื้อมันแตกเลยภาษาเอาเนื้อมันแตก
อืม ยัง มักกินกล้วยกับข้าวเลยข้างน้อยนี่ ตอนเช้าคือกันไปการ กล้วยกับข้าว
คือเฮาอยู่เรือนนี่คันเฮาอยู่ผู้เดียวนี่ เฮาก็มองเลย
อืม
นี่บ่เฮามีสองคนเว้านำกัน ก็ย้อนว่าคนอื่นเขามีผู้เดียวนี่จั่งใดล่ะ
อยู่เมืองนอกเมืองนาบ่มีลูกมีผัวโอ้บ่เป็นตาอยู่เลยผู้ชายคือกันบ่มีลูกมีเมียมันก็ มันบ่สร้างสิอยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง คนเฮาก็เหมือนนกนกก็เหมือนคนว่าซั่นซะ
เรียนหาครูแต่
อืม บัดเวลาเจ็บเป็นมาแหละพ่อแม่พี่น้องพอได้เบิ่งกัน เห็นอยู่ดีมีแฮงก็บ่เป็นหยัง
<laughs> ใช่ก็เรียนหาครูอยู่ติมัน
อืม
<laughs> แต่หัวตาย
ผู้ชายก็ หาลูกหาเมีย ผู้หญิงหาลูกหาผัวเฒ่าแก่มาแล้วก็พอได้เบิ่งกัน
เรียนหาผัวหากูไผกูมัน
อืม เพิ่งเป็นเพิ่งตายกัน คนเฮานี่
กินแกงหมูพี่น้อง
แม่นอยู่เวลาแข็งแรงโอเคอยู่ บัดบ่เวเวลามันบ่แข็งแรงอะดิ
ยาวนะ เชื่อพี่น้อง แล้วอัน ปีนให้เลย
อืม
อ๋อ ก็ได้กินยาซะ โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้โชคให้มาให้ร่ำให้รวยปิ้งปิ้งปังปัง ไปดี